เรามาเริ่มต้นคำถามข้อแรกกันเลยแล้วกันค่ะอาจารย์อดัม ข้อแรกนะคะ คุณชานนท์ถามมาว่ามีคำภาษาอังกฤษ สามคำที่สงสัยค่ะ ก็คือคำว่า problem wrong แล้วก็ trouble นะคะสามคำนี้มีคำหมายที่ใกล้ๆกันเหมือนกับเป็นจะเป็นปัญหาความขัดข้องอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง แต่จริง ๆ แล้วแตกต่างกันยังไงคะ
ผมว่าถ้าเป็นคำว่า trouble กับคำว่า problem มันใช้แทนกันได้ในหลายกรณี แต่ว่าถ้าเป็นคำว่า wrong มันก็แปลว่าผิดนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
You are wrong คุณผิด I am wrong สมมุติจะขอโทษนะครับ I'm sorry ขอโทษ I'm sorry I was wrong I won't do it again อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นประโยคหากินที่ต้องท่องท่องจำนะครับเผื่อทำผิด
ท่องไว้เยอะๆนะคะ
<laughs> I'm sorry I was wrong I will I will do it again จะทำอีกนะฮะ
<laughs> อา <laughs> ร้ายอ่ะแล้วคำคู่แรกสองคำที่บอกว่าคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ
<laughs> นี่ผมคิดว่าสมมติอาจะบอกว่าปัญหาทางการเงิน financial trouble or financial problems I have financial problems มีปัญหาทางการเงินหรือว่ามีความเดือดร้อนทางการเงิน
อืม
ซึ่งนั่นแหละอ่าถ้าเราเปิดอ่า dictionary หรือพจนานุกรม มันก็จะบอกว่า trouble แปลว่าเดือดร้อนแล้วก็ problem ก็คือปัญหา ซึ่งถ้าเราคิดเป็นไทยเดือดร้อนแล้วก็ปัญหาก็ใช้แทนกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายบริบทเหมือนกัน
อ่าดิฉันหมั่นไส้ที่คุณบอกว่าถ้าเราคิดเป็นไทยนี่แหละค่ะ คือแบบมีความเป็นไทยสูงมาก
<laughs> ดังนั้นถ้าจริงๆใช้ใช้แทนกันได้หลายกรณี
<laughs>
แต่ว่าเออให้แปลคำว่าปัญหาเป็น problem นะครับ
อืม
สังเกตการออกเสียงนะครับ พระพระพอรอ problem จะเป็นอ่าบอลอควบควบกล้ำแล้วก็เป็นสระเออนะครับ problem
อืม
problem I have a problem with ซูชิงนะครับ มีปัญหากับซูชิง
ค่ะทุกวัน
ทุกวันนะครับ เบื่อมากพูดเล่นนะครับ I'm sorry I was wrong I won't do it again <laughs>
นี่ไง คะ ที่ท่องมันได้ประโยชน์อย่างนี้แหละค่ะ
นะฮะหรือ I have trouble with ซูซูจิงก็ได้ trouble แต่ส่วนใหญ่จะใช้ใช้คำว่า
ค่ะ
trouble สมมติอ่ะเพื่อนฟ้องพ่อแม่
อืม
อ่าว่าเราโดดเรียนอะไรเงี้ยไม่อยากให้พ่อแม่รู้ เพราะว่าถ้าเราบอกพ่อแม่หรือเพื่อนฟ้องพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ก็จะโกรธนะครับ เราจะโดนลงโทษอะไรเงี้ยอ่าอันนี้คือ
ค่ะ
I'm in trouble with my parents
ค่ะ
ซึ่งอาจจะบอกว่า I have a problem with my parents ก็ได้นะครับ อีกคำหนึ่งที่เป็นสแลงนะครับก็คือ beef เนื้อวัวนะครับ
อื ม
I have beef with you นะฮะ <laughs> คือมีปัญหา
อ๋อ
มีอะไรที่เราต้องคุยกันถึงจะเคลียร์
ค่ะ
เราต้องเคลียร์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย I have beef with you หรือ do you have beef with me มีเนื้อวัวกับฉันไหม
อืม
ก็คือปัญหานั่นเองนะครับ
ถ้าไม่รู้เนี่ยเดาไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่านั่นก็คือความแตกต่างของทั้ง
<laughs>
สามคำที่ถึงแม้ว่าจะสื่อถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าขัดข้องนะคะ แต่อาจารย์อดัมก็ได้ตอบไปให้หายข้องใจแล้วนะคะว่าสามารถใช้แตกต่างกันได้ยังไงบ้างค่ะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะคำถามข้อแรกค่ะ เป็นคำถามที่ถามว่า all talk and no walk ภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วมันแปลว่าอะไรคะ
นี่นะครับ all talk พูดอย่างเดียวนะครับ no walk ไม่เดินไปทำสิ่งที่คุณบอกว่าจะทำนะครับก็คือดีแต่ปากนั่นเองครับ
อืม
all talk no walk หรือว่า
อ๋อ
you just talk the talk ทำกริยาอย่างนี้นะครับ talk the talk
ค่ะ ดิฉันชอบทำแบบนี้นะ มันเหมือนแบบว่าล้อเลียนดีอะ
ใช่อะมันกวนนี่ครับอ่า
<laughs> ค่ะ
you just talk the talk but you never walk.